สวัสดีครับวันนี้เรามาอยู่กับ Avenger นะครับนี่ The Hulk นี่คือ The Hulk นะครับนี่นะครับ ยักษ์เขียวหรือ The Hulk นั่นเองนี่นะครับของในชิ้นนี้ก็ขยับมือขยับขาได้นะครับนี่ แล้วก็ ตัวนี้ I am Groot นะครับ I am Groot นะนี่ Groot นั่นเองฉันชื่อ Groot สวัสดีฉันชื่อ Groot นะ โอเค ตัวต่อไปมาจากค่าย DC นะครับนี่ซูเปอร์แมนนะครับ นี่คือซูเปอร์แมน มีผ้าคลุมด้วยซูเปอร์แมนโอเค แล้วก็ The Hulk ตัวสีแดง นี่คงไม่ใช่ The Hulk นะนี่คือ Red Hulk นะครับ มีไฟด้วยมีเสียงด้วย แล้วนี่คือ The Hulk นะครับ ใส่ชุดนักรบนะครับนี่จะอยู่ในภาค จะอยู่ในหนังเรื่องธอร์นะครับ น่าจะธอร์ 3มั้ง นี่เขาสู้กับธอร์ด้วยนะตัวนี้ แล้วก็นี่นะครับกัปตันมาเวล กัปตันมาเวลนะนี่เป็นผู้หญิงนะครับ ด็อกเตอร์สเตรนจ์นี่ด็อกเตอร์สเตรนจ์หนังกำลังเข้าเลยนะ ด็อกเตอร์สเตรนจ์นะครับเขาจะทำมือวนๆๆอย่างนี้ แล้วก็นี่กัปตันอเมริกา ว้าวกัปตันอเมริกามีโล่ด้วยว้าว แล้วก็ธอร์นะครับนี่คือธอร์ นะครับแต่ค้อนโยเนียหายไปไหนไม่รู้ <laughs> อยู่แต่ธอร์ แล้วก็นี่ The Hulk นะครับอยู่ใน ชุดยูนิฟอร์มของ Avenger นะครับนี่ชุด Avenger นะ โอเคครับมีบ๊ายบายจ้า